สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะนำเนื้อหาสาระนะครับมานำเสนอนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาปลูกผักนะครับแต่จะนำเจ้าผักเคลนะครับมาให้กับสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งของผมนะครับผมก็คือหอยนั่นเองนะครับช่วงนี้ผมก็ทดลองทำหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับการเกษตรเนาะเพราะว่า มีแพลนที่จะเปิดร้านส้มตำอยู่แล้วนะครับผมก็เลยลองเลี้ยงหอยไว้เพื่อเป็นวัตถุดิบในการอ่าทำเมนูต่างๆครับส้มตำไม่ว่าจะเป็นจีหอยส้มตำใส่หอยเชอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ลองเอามาเลี้ยงดูนะครับซึ่งเลี้ยงแล้วมันเลี้ยงง่ายมากๆครับเลี้ยงหอยเนาะ หอยที่ผมเลี้ยงนะครับก็จะเป็นพันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับแล้วก็หอยเชอรี่พันธุ์สนิมนะครับผมก็จำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับแล้วก็จำหน่ายในรูปแบบของไข่นะครับเอาไปฟักเองนะครับ การเลี้ยงจะยากง่ายยังไงนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับอ่างหอยของผมนะครับผมจะใช้เป็นอ่า อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่างอ่างอะไรกระชังบกครับ <laughs> กระชังบก แล้วก็ซื้อมาในราคาสี่ร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็เอามาใส่น้ำนะครับที่จริงมันจะเป็นกระชังที่ไม่ต้องมีไอ้ผ้า ตะข่ายนี้ก็ได้นะครับแต่ผม ที่เอามีผ้าตะข่ายเพราะว่าป้องกันเวลา ฝนตกนะครับแล้วก็น้ำล้นนะครับหอยเราจะได้ไม่ออกไปนะครับผม โอเคอันนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสเห็นหรือเปล่า อนุบาลนะครับเป็นหอยตัวจิ๋วๆนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นตัวเล็กๆนะครับ ผมก็จะเอามาอนุบาลไว้บ่อนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นไข่นะครับต้องหาตะแกรงหรือว่าอะไรรองนะครับ เนาะนะมาดูบ่อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กัน เนี่ยครับบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อาจจะมืดเลยนะ เพราะอยู่ในร่มเนี่ย กำลังกินกันเลยนะครับ นี่กำลังไต่มา เนาะก็ เอาไว้ในบ่ออย่างเงี้ยครับเปลี่ยนน้ำ สองวันเปลี่ยนครั้งนึงหรือว่าถ้าถ้าถ้าทำระบบแบบน้ำวนนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำถังบำบัดให้ดูอีกทีนึงนะครับ ครับผมก็เปลี่ยนน้ำสองวันครั้งนะครับในบ่อผมก็จะใส่ปลาหางนกยุงเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่ากันพวก ลูกนงลูกน้ำนะครับพวกยุงมาไข่ใส่นะครับ เนาะ จะได้ไม่เป็นที่เพาะเชื้อไข้หวัด ไข้เลือดออกนะครับนี่อันนี้เป็นบ่อของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของพันธุ์หอยสนิมนะครับ นี่เขาจะตัวเขาจะเป็นสีสนิมนะครับจะไม่ใช่สีทองเนาะ นะฮะ เนี่ยเป็นสีสนิมคือ ตัวนี้จะมีเนื้อที่กรอบนะครับเป็นเนื้อสีขาวนะครับ แล้วก็ อ่าแพร่พันธุ์ได้ดีมากนะครับ เร็วมาก เนี่ยก็มีไซส์หลายๆไซส์ ทั้ง ไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่อันนี้คือไข่ของเขา <laughs> กลับหัวดู <laughs> ครับอันนี้คือไข่ของเขานะครับเขาจะมา ไข่เกาะไว้ตรงเนี้ย ข้างๆบ่อนะครับผมก็ สองวันหลังจากที่เข้าไข่นะครับก็จะมาเก็บไข่ เนาะนี่เก็บนี้ ก็แค่แงะๆออกไปเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยว เก็บมือเดียวค่อนข้างลำบาก เนี่ยครับ อันนี้คือไข่ของเขานะครับแบบ ผมก็จะเก็บไปอนุบาลต่อ ที่บ่อตรงนี้นะครับ เขาจะผสมพันธุ์กันเร็วมากนะครับกินแล้วก็ผสมพันธุ์แล้วก็ วางไข่นะครับหน้าที่เราก็คือ เก็บไข่มาใส่ตะกร้าไว้แบบนี้ครับแล้วก็เอาวางไว้บนน้ำนะครับ ใครจะทำเป็นทุ่นลอยอะไรก็ได้นะครับให้เขา ฟักตัวนะครับพอไข่เขาฟักตัวเสร็จเขาก็จะลอดตามร่องอันนี้ลงไป ลงน้ำนะครับเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งทำบ่อเมื่อวานนี้ เอามาใส่กระมังนี้เมื่อวานนี้นะครับก็ มีแรดดิ้งไปห้าหกตัว <laughs> อาจจะมองไม่เห็นเนาะ เนาะเขาก็จะลอดลงไปตามนี้แหละครับแล้วก็ลงไปอนุบาลอยู่ในน้ำที่เราทำแบบนี้เพื่อเป็นการแยกไซส์นะครับ ทำให้เป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับเราจะได้เก็บไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะ เนี่ยครับหอยสนิม เลี้ยงไม่ยากนะครับแค่เปลี่ยนน้ำ ถ้าใครขี้เกียจเปลี่ยนน้ำนะครับผมแนะนำให้ทำระบบน้ำวนนะครับทำเป็นถัง ถังอ่ากรองน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูในคลิปหน้านะครับ ถังกรองน้ำเนาะนี่ หอยเขาก็จะอยู่กันอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้กำลังผสมพันธุ์กันนะครับ เขากำลัง <laughs> ฟิชเชอริงกันอยู่ ครับเนี่ย ตรงนี้ก็กำลังกินนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงแหน่แดงไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อ แหน่แดงนะครับส่วนบ่อนี้นะครับน้ำจะเขียวๆหน่อยเพราะว่า ผมยังไม่เปลี่ยนน้ำเลย ครับบ่อนี้เป็น เชอรี่สีทองนะครับตัวเขาจะเป็นสีทองเลยเนี่ยเห็นไหม เขากำลังฟีดกันอยู่นะครับผมกำลังผสมพันธุ์ เตรียมออกไข่นะครับเนี่ยสีทองเอาให้ดู อู้อู้ดูดมาก เนี่ยครับจะต่างจากหอยสนิมเมื่อกี้ ครับผมตัวเขาจะเป็นสีทองเลยนะครับเนื้อจะขาวกรอบ ครับ อันนี้ก็เป็นไซส์ที่ กินได้แล้วนะครับ ส่วนมากผมจะเน้นกินนะครับ <laughs> ย่างหอยเนี่ยอร่อยห่อเลยครับเนี่ยเออมีพวกหอยเด็กๆมาเกาะ ครับผม นี่ก็กำลังฟีดกันอยู่เอาไปไหนแล้วฟีดกันอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวก็จะเนี่ย เดี๋ยว นี่ครับก็มีหลายไซส์ อันนี้ก็โตได้แล้วนะครับประมาณ สามเดือนสี่เดือนนะครับ ก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นบ่ออนุบาล หอยสีทองนะครับ อันนี้ผมต้องเปลี่ยนน้ำทุกสองวันนะครับผมเดี๋ยว รอบหน้าน่าจะทำบ่อบำบัด <laughs> ไม่ไหวครับเปลี่ยนน้ำทุกสองวันเนี่ย เห็นไหมครับตัวเด็กๆเดี๋ยวดูในน้ำ บุ๋ม เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆเนาะ นี่ ครับอันนี้ก็เป็นไข่ของเขานะครับ เขาก็จะเนี่ย ฟักออกมานะครับแล้วก็ ลงไปในน้ำเพื่อไป ดำรงชีวิตต่อไปนะครับ เลี้ยงไม่ยากครับง่ายมากๆเนี่ย ผมก็เอาผัก ในสวนนี่แหละครับมาเป็นอาหารให้กับเขา เขาก็จะมาเกาะกินนะครับ เนาะใบผักที่เสียๆใบผักที่เราทิ้งนะครับ แต่ส่วนมากผมจะเน้นเป็นให้เคลกินนะครับเพราะว่า นะสังเกตเขาจะชอบเคลมาก เกาะกินแล้วก็หอยเราก็จะเป็นหอยที่แบบ หอยอินทรีย์ที่มีแร่ธาตุสารอาหารอย่างสูงนะครับเพราะว่าเราเอาผักเคลในการเกียร์นะครับ <laughs> การเกียร์ก็คือการให้อาหารนี่แหละ ภาษาอีสานนะเขาเรียกเกียร์อาหารเกียร์เขาเกียร์น้ำนะครับผมแล้วก็นี่แหละ ผักที่ไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยผมก็เอามาให้มัน เนี่ยแค่นี้เองนะครับเลี้ยงหอย อืม ไม่มีแบบ ไปทำลายข้าวของใครนะครับมันอยู่ในบ่ออยู่ในอ่างหิวก็ไม่ร้องนะครับ แล้วก็มีหน้าที่มาให้อาหารอย่างเดียว แล้วก็เปลี่ยนน้ำครับ ที่สำคัญเลยนะครับต้องมีปลาอยู่ในบ่อนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ลูกน้ำยุงลายมาแน่นอนครับผมเดี๋ยวจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อ เนาะ ถึงฤดู อ่ารณรงค์ไข้เลือดออกนี่ ซึ้งเลยล่ะครับ <laughs> นี่ครับก็กำลังเลี้ยงกำลังเพาะพันธุ์นะครับก็เป็นอีก อ่าก็เป็นแขนงหนึ่งของการเกษตรนั่นแหละครับผมก็คือทำให้มันครบวงจรเนาะผมก็ว่าจะแพลนว่าจะเลี้ยงเป็นกุ้งอีกนะครับ เลี้ยงให้หมดเลยกุ้งหอยปูปลานะครับ นี่ก็ เอาให้เขาไป เอา นี่ครับง่ายๆฮะ อันนี้ก็จำหน่ายนะครับมีไข่จำหน่ายพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับแล้วก็จำหน่ายเป็นในรูปแบบของไข่ หอยด้วยนะครับก็ สนใจ จำหน่าย จำหน่ายในรูปแบบของไข่ด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมตามไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับก็ใช้แค่ เนี่ยแหละใครจะเลี้ยงในบ่อวงปูนนั้นก็ได้ง่ายดีนะครับก็เจาะรูทำที่เปลี่ยนน้ำนะครับ ไว้ด้านล่างแล้วก็ถึงเวลาเปลี่ยนก็ เปิดจุก ก๊อกออกนะครับ ก็ทำง่ายๆนี่แหละครับแต่ มันได้ผลผลิตเร็วนะครับแล้วก็ตลาดยังต้องการสูงมากนะครับ ในเรื่องของหอยเนาะเพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบในการตำส้มตำนะครับคนอีสานก็ชอบกินส้มตำกัน จะเป็นอาหารหลักอาหารประจำชาติของชาวอีสานก็ได้นะครับ เนาะส้มตำถ้าวันไหนไม่ได้กินไม่โดนปลาร้านี่ เหมือนไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันนะครับ <laughs> ครับ ก็มานำเสนอกันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมา ทำถังบำบัดให้ดูนะครับแล้วก็ จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับในการปั๊ม เนาะ เผื่อมีท่านไหนสนใจก็จะทำขายให้นะครับ <laughs> ก็รอติดตามครับ ก็เป็นอีก อย่างหนึ่งนะครับที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้แล้วก็ กำลังจะขยายนะครับนอกเหนือจากการปลูกผักแล้ว ก็ทำให้มันครบวงจรนะครับอันไหนมีความสุขก็ ทำ <laughs> ครับผม โอเคครับมานำเสนอการเลี้ยงหอยกันนะครับผม เนาะ อ่าการเก็บไข่นะครับสอง สองวันนะครับถึงเก็บมาลงตะกร้าแบบนี้นะครับ ก็รอให้เขา landing แค่นั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนการอนุบาลนะครับผมก็จะให้ผักธรรมดานี่แหละไม่ต้องไปให้อย่างอื่นเอาวัชพืชอะไรลง เอาวัชพืช เอาพวกพืชน้ำลงด้วยก็ได้นะพวกผักบุ้งผักตบชวานะครับเขาจะกินให้เรียบเลย <laughs> โอเคครับผม
ครับผมสำหรับการเลี้ยงหอยนะครับก็ไม่ได้ยากเลยนะครับผมก็ลองเลี้ยงกันดูนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับมีพื้นที่น้อยๆนะครับอยากทำปศุสัตว์ในบ้านนะครับ <laughs> ก็ ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วน ในเรื่องของผักนะครับผมก็ยังปลูกเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้ก็ประสบปัญหาพวกเชื้อราพวกเพลี้ยอะไรต่างๆนานาอยู่นะครับก็ มีอะไรไอเทมใหม่ๆมานำเสนอนะครับเดี๋ยวจะ มีในคลิปหน้านะครับว่าการกำจัดพงกำจัดเพลี้ยเนี่ยสำหรับ คนที่ไม่ค่อยมีเวลาจะทำน้ำมนต์น้ำหมักเองนะครับผมก็จะมีไอเทมใหม่มานำเสนอนะครับรอติดตามเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับการเลี้ยงหอยก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากอ่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ